ว่าเอาอะไรนะพี่เอาเอาอะไรนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันได้อจ้ะ
จ้าพี่น้อง จ้า
ไม่หยังของบอพี่น้องจ้า <laughs> ป่นเป้งมดแดงจ้านี่ป่นเป้งมดแดงพี่น้องหูจักบอก็มีมะม่วงนี่เด้อมะม่วงมะเขือ
เอ้า
ก่อนนี่ผัก
กินไหม
นี่ เนาะมาเด้อมาเด้อมาแสบมากันพี่น้องนานกินข้าวปุ๊บจะสอนคันหัวปั๊บ
<laughs>
จ้าก็เป็นอีหยังยี่ห้ออีหยังก็บ่รู้ มาแน่เมกระซังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่มีดพี่มีดได้สอน นี่เอามีดมาไว้จะมาปาดของบองน้ำ ปาดมะม่วงกิน มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินร้อนช้อนตัวเองฉันก็จะเอามาตรงนี้เอามะนาวมาทำอะไรยายสอน
ย่านบ่ส้ม
โอ้มันมันกระส้มแล้วโอ้บนหัว
<laughs> ย่านบ่ส้ม ค่อยกะ
มดแดงมันกระส้มแล้ว
นี่เดี๋ยวตักมาใส่ถ้วยไปให้สวยเด้อพี่น้อง เขาประซุ่มอยู่ผลว่ากินร้อนช้อนมึงช้อนกูเองเพิ่นว่าขอโทษเด้อพี่น้องเพิ่นเว้ากันเด้อ อืม
ก้อนปลาดอกม่วงมากเลยผลลองคอนั่นม่วง
อืม เดี๋ยวบ่มี
กินกับม่วง
กินข้าวตั้ง
แข็งแข็ง
แต่บรรยากาศ
แบบ จะกินติดปากติดคอเลย
มันแมนบ่เยอะ
<laughs> น้ำตาลกากเกลือ
มาแล้ว
เออเออลืม <laughs> อะไรเหรอ กากเกลือไอโอดีนนะพี่น้อง
มามา
โอ้ย
นั่น
โอ้ยตั้งหาลูกกู
มาเลย เร็วๆเว้ย
ปึ้งมาแห้ง
นี่ดังเขาดังเลย
อืม
โอ้ยเนาะ
ร้านกันหยอกกัน
ถูกรีบอก
ถือก็เต็มหนาเลยเนาะ
ถึงแล้วตีหนาแดงเลย
ร้านกับ
โหปูน เอามึงน้องมึง กูได้พักแล้วนี่
ดังหักแล้วเป๊ะหนึ่ง
มุตะครับเหนือเพิ่น
ตากระเป๋ามันบอก
อืม
นี่หมดเลยนี่ ดังพักไว้แล้ว เอาเดินดูดูไปดูดู
กินสาในเด้อพี่น้อง มันเป็นข้าวแห้ง
พริกกับเพชรเรากินไปเพชรโควิดบ่ยายสอน เขากินแบบพริก ขิงข่าตะไคร้ข่าเขาว่า เผ็ดกัด
แซ่บ เราจะบังว่า
นะ
เราจะบังว่า โอ้ยพี่น้องจ้า โอ้ยกลืนเขาลงแป้งได้กันหลุดพ่อจะคล้องค่ะข้างนอกบ้าน
อ่ะลองค้อนกับตัวนี้เลย มันไม่แก้ว มันก็ม่วงแสงเลยพี่น้อง
เก็บตามไม่อีกได้พี่น้อง บอกผมจะก็มาเก็บตามยังไหนเนี่ย
โอ้ยเมื่อยเจ็บหลัง อากาศไปเก้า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 เธอสิได้พี่น้องเอ้ย จักลำบากอีหยังแม่มือข่อยนี่ ซื้อเอากระไดเองนี่ข่อยก็อยากไปเก็บตรงหนึ่งก็ร้อยห้าสิบเอง แต่ข่อยก็อยากไปเก็บพี่น้อง <laughs> มันม่วน
เดี๋ยวสอนมาเคยไว้กับเฮ็ดแหมพี่น้อง
อืม
ตลก
ไม่เคยเก็บทานก็ไปเก็บ อ่ะ มันหาอยู่เลย
แนมหาอย่าง
แน่มึงมาเขาอ่ะ
อืมได้เขา
กินข้าวลายแต่ว่า
อืม เอาแห้ง เขาง่ายใช่พี่น้องเนี่ยเขาง่าย เขาง่ายคือเขาเศร้า
เขาเที่ยงตอนนั้นแล้วเวลาไหนบ่ายสาม
บ่ายสาม บ่ายสี่ผลพี่น้องเทื่อก็ไม่ได้กินสับ
เออจะไม่แถวกินข้าวแห้งเลย เด้อ เขาบ่แห้งมี
บ่ แซ่บ่แล้ว
ได้หมอเหรอ
อืม
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืมมันเป็นมือกับเจียว เขาบอกเขาไม่หรอก
เสือเลย
อืม
ทางแถวเขาเลย
เขือ เผ็ด โดโควิดเข้ามาให้กินพริกเผ็ด
ให้ไปหาเม็ดเลือดขาวบ่
ให้กิน อืม ให้กินหอมหน่วยละข้ามข้ามละหน่วย
คือเพนเอาหอมมากน่ะเดี๋ยวตอน เอาไอ้ เก๋โอ้หอมหนามันแน่ก็หอมอันนี้หอม
จำนี่กับเพชรมาแห้งสิไปเอาหอมไปหืมไปยังอีก
โอ้ตำอะไรใส่หอม
เอา
อ๋อกระเทียม
บ่อยตั้มใส่หอมกระเทียมก็ใส่ให้แล้ว เอ๊ะ เอาหนังกับแก้วไปให้เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย เอาอีกก่อนนะแซ่บๆบ้าพี่น้อง
มาเผ็ด ให้เพียงหยัง
เผ็ดแห้ง
พริกสดกันบ้าง
อ้าว ของบ่อใส่พริกสูตรเนาะ โอ้ย สุดยอดมนุษย์
เทในหนูคนละแก้ว
อืมเทเองก็ได้เนาะ
เนาะไปไป
เผ็ดแห้งพี่น้องจ้า เอ้า
มาเราข้อ อืม อืม
อย่าง
เขาแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันฆ่าข้อข่อยเอาไม่แก้ว ว้าตายยายสอน
เออโอ้ย โอ้ยขี้โมกกันไร หัวหล่อยายก่อน
ไอ้ยังเนาะนี่เนาะ
หือ อันนั้นก็กินไปบางอย่างนี่นี่ผักตอนใหญ่กว่านั้นยังกิน
บอกก่อน
มันอยู่ในแก้วละวะบ่ได้เบิ่ง
อ่าอืมอืม อ่ะ ว้ายเผ็ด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 
มันบอกผักกุหลาบมาปลูกกินก๋วยเตี๋ยวนั่นบอกของยันกูก็มาซ้ำไว้ งามบ่
อืม มันเสียไว้น้ำกระถาง
อืมหั่นต้นโจมเขาบอกไปปลูกเสือเว้ย
ต้นตัว ปลูกไปอืมปลูก
เพิ่นมาตกมากเว้ยคุณไปปลูกบันนั้นมาปลูกหญ้านะ อืม ก็เลยกิน
มันคือมันสูงกว่า
เอ้า พี่น้อง <laughs> เรียกงูก่อนกินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง อืม ก็จังกล่องกับมันเอียงพี่น้อง ดิ่นบ่ดิ่นเดียวเดียวบ่
เฮ็ดหลายตั้งเธอก็ยืดไปเห็นน้ำตาเลยก่อน
ดิ่นละกล่องละเอียงพี่น้องแกะเอียงในกับสร้างมาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ด
มันมาสร้างแบบตาคนเต่าสองคนไปจังแล้ว มาถือคู่กับตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าเด้อ
เอียงกับเบิ้ง <laughs> เอียงกับเบิ้งตามเอียงอ่ะ
เฮ็ดคลิปกินข้าวปิ้นมุมมามุมหม่ำมุมมามติดปากติดแขวติดซบจุดน้องลงเสียก่อนอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
เอาติดติดปากแกก่อนมา <laughs> โอ้ยว่าเลยอยากหัว
คนเต่าเนาะ
อ่ามันมีแก้วถือเนาะเม็ดเขามันแล่นออกมา
ถือก่อน สิมารวยแบบพี่น้องกินข้าวกับป่นหมดแดง โอ้
ให้เขาก็บอกห่วง มันพาลืนคอลงแน่เนาะคนมันมีแขวแต่กินจังซี่แหละ
รวยค่ะคะ
ก็ให้กินแบบพอเพียงเนาะพี่น้อง งานนี้โรคโควิดงานเราเต่าก็บ่ได้ไปเฮ็ด จังได๋สิได้ มีเงินใช้
ฝนกับบ่ตกพี่น้องบ้านมันเจ้าฝนตกบ่ บ้านยะสอนบ่ตกพอเถื่อตกเถื่อตกเถื่อเดียว แต่วันที่เท่าใดเฮ้ย
เมษา
บ้านมันเจ้าจะเก็บเห็ดละบ้านยะสอนเห็ดประทันออกอยู่
เออเมษา
เห็นมึงเพิ่นมาเก็บเห็ดละโงกเนาะ บ่ตองแรงมันไปเก็บเห็ดอันนั้นละโงก
เก็บมาคงอยู่ใส่
เห็ดละโงกเห็ดเพาะเพิ่น
เออก็ตรงแห้งเฮ็ดพร้อมก็ออกเลยช่วงนี้เห็นบ่ยายก้อนคือพาไปเก็บนะ
ยายษรมันทันได้เก็บง่ายเด้อ ขันบ่เดือนเจ็ดเดือนแปด
เอ๊ะ นั่นนะหุบนั่นหุ่นเฮือนยังวะ
เนาะไปเบิ่งมันบ้านเฒ่าถิ่มได้จังว่าโอ้ยเต็มอยู่สิว่า
เออไปเบิ่งบ่เก็บม่วงโอ้จะไปทางไหนดอกไปบ่ได้
โอ้ยกินน้ำแซ่บ
ตลาดไปไหมมื้ออื่นบ่
ฮะ
ไปมื้ออื่นบ่ตลาดของเรา
เสือเบิ่งเฮ็ด
บ่อือมันเฮ็ดแล้ว
ปัจจุบันบ่ได้พักผ่อนอีกจมกันอีกพี่น้อง แอวปวดปวดแอวทั้งสองโอ้ย
บ่น่ะมื้ออื่นไปไปเก็บทานไปเสาร์บ่
เขาจะหนังเก็บบ่มา บ่
ไปตลาด
โอ้ยายกรกินข้าวเก่งจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะ ยายษรกินระเบิดดอก
อืม เอาของแห้งมาให้คอยเนาะ
ว่าย่ำเช้ากินข้าวบ่ได้ ลูกสาวว่าคือกินเอากินเอาเลยล่ะวะ
มันเขาแห้งห้าง ห้างแถว
ทางแถวยังขูดกระเพาะขูดกระเพาะ
อืมพูดมันคอลงไป คืนนี้ก็กรอบกรอบเลยพี่น้อง เขามาตามไปสื่ออยู่เขาเก็บไปอีกแน่ก็ว่าอยู่
ว่า
อืม
หืม
มันกรอบ
มันเขาเก็บไปหรอบ่
เอ้ยโอ้น้ำตู้มันเขากินมันนั้นยังเหลืออยู่อยู่น้ำตู้เย็น
พี่น้องว่าเอามาแหน่ไปตำใส่สมหงอยู่ คือเอาบ่อ๋อ โอ้ย แซ่บเด้พี่น้องจ๋า กินเถอะล่ะ กินเท่าใดล่ะพี่น้อง
ที่แฮนนะบ่
เห็นจะได้มีดเลย คนยังมีแขวคนเห็นยังได้ด้วย
<laughs> รู้แล้ว
เขาสิกินอยู่ โอ้ยกระไดแหวคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย
แฮนเราเสียดายมันเนาะ
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องว่ากินบ่สุภาพ หืม หวานหวานพี่น้อง อืม
อืมนี่ก็เราขอสามเทือน
โอ้ยแซ่บแซ่บ
อืมหอม หอมเก็บเอาอยู่น้ำบอมเอง
บอกป้าป้าขนาดเก็บแม่นมานี่ล่ะ
อะ
ฮะ
ต้องไปตลาดบ่ โอเคไปแจ้นบ่บ่ โอเคไป
อืมเอาไปมึงบอก มันคนจังสัตว์
ไปยืนอยู่ข้างล่างเอามากูเดียว
เอ๊ะไปเก็บบักมองสิร่นอยู่บ่มาพี่น้อง
เฮ้ยไม่กับข่าวขายอีกเด้อ ปรึกษากันพี่น้อง สองสิบสามนาที
ล้างมืออยู่สิลาพี่น้องแล้ว
บ่ได้ล้างเด้อนี่ข้างเดียวนี่มือกินข้าวยายษรล่า ข้างบ่ได้ล้าง
ขอจบคลิปแค่นี้นะจ่าเด้อสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อจ่าเด้อ
จ้าสวัสดีจ้ามือบ่ได้ล้างข้างหนึ่งนี่
กินแบบนี้ล่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ อืมติดปากบ่พี่น้อง
อือหือ
ถ้าขนาดจะคลองเด้อบัดนี้ บ๊ายบาย รักและคิดถึงทุกคนนะคะ
จ้า
ใครเบิ่งคลิปได้สอนขอให้รวยให้รวยผลบาทเด้อพี่น้องเด้อ ให้รวยสุขุสุขคนให้พ้นจากชีวิตวิกฤตเอ่อพวกโควิดไปเบิดเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ละจ้ะบ๊ายบาย